สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆติดสังเวียนทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาให้ทัศนะนะครับศึกเพชรยินดีพรีเมียมครับ ในคู่ที่ 6 ของรายการครับ มีการชิงแชมป์นะครับพรายทีวีรุ่น 102 ปอนด์หรือว่ารุ่นพินเวทนะครับ ก็เป็นการชิงแชมป์ว่างครับทัพไทยนะครับสอบเปรมบุตรครับเจอกับชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ102 ปอนด์เท่ากัน ทัพไทยเนี่ยคนราชบุรีซ้อมราชานนท์นะครับ15 ปีไปปล่อย 49 ชกมา 40 กว่าไฟต์นะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับชนะน็อกบั้งไฟพิฆาตชนะคะแนนเพชรไอเสือ2เล ชนะฟ้าสว่างและก็ชนะเพชร 25 ส่วนชิคาระนะครับนักชกชาวญี่ปุ่นซ้อมเพชรยินดี 15 ปี ไปปล่อย 49 ชกมา 30 กว่าไฟต์นะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายเตะซ้ายดีบูดุดัน แพ้เป็นเมืองสิงห์แพ้คะแนนเสือ2เลแล้วก็มาชนะเสือ2เลนะครับมีสะดุดไปช่วงหนึ่งนะครับส่วนตัวผมไปที่น่าจะทัพไทยแล้วกันช่วงนี้กำลังฮอตกำลังร้อนแรงเหลือเกินนะครับน่าจะต้านลำบากชิคาระไปที่ทัพไทยครับคู่ที่ 7 ของรายการครับต่างศึกต่างสายครับเพชรเตชินบางแสนไฟคลับเจอกับทางด้านปูตินสวนน้ำทานคีรีเพชรยินดีเจอเกียรติเพชรนะครับเพชรเตชินนะครับคนศรีสะเกษนะครับบางซ้อมบางแสนไฟคลับ 18 ปีนะครับมวยในสายนิศึกเพชรยินดีเขาปล่อย56ชกมา60กว่าไฟนะครับมวยขวาฝีมือจัดจ้านนะครับชนะน็อกหลานย่าโมชนะคะแนนสั่งฟ้าและก็ชนะน็อกเพชรพอใจ ส่วนนั้นเจ้าปูตินนะครับส่วนน้ำทานคีรีนะครับคนกระบี่นะครับซ้อมอยู่สอเทียนโพ15 ปีไฟนี้น่าจะมาซ้อมอยู่สอเดพันนะครับไปปล่อย55นะครับก็ชกมา40กว่าไฟมวยจากสายเกียรติเพชรมวยขาวบูรุดันครับมีชนะเพชรศิรินทรเสมอ Facebook นะครับแล้วก็แพ้ Facebook นะครับส่วนตัวผมไปที่เพชรเตชินแล้วกันครับเรื่องของชั้นมวยเกรดมวยเหนือกว่าครับ คู่ที่ 8 ของรายการครับเป็นการชิงแชมป์นะครับที่ว่างอีกหนึ่งรุ่นครับพรายทีวีครับ105 ปอนด์ครับน้ำพุนะครับก่อประไทยราชหรือว่าดาบทิศบางรักเจอกับทัพหน้าสอบเปรมบุตรนะครับวันนี้ชิงทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับน้ำพุก่อนนะครับก็คนศรีสะเกษซ้อมอยู่สามารถพยัคฆ์อรุณ 21 ปีไปปล่อย 51 ชกไป100ไฟแล้วมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับหมัดศอกอันตรายเก่าเกมนะครับชนะดอกไม้ไฟชนะยอดกุมารชนะสิงห์สุราชชนะบั้งไฟโก้2ไฟและก็ชนะรักภูหลวงส่วนทางฝั่งของไอ้เจ้าทัพหน้าสอบเปรมบุตรนะครับหรือว่ายุทธการมวยไทยแฝดน้องนะครับลูกชายยุทธการเพชรปตอนะครับแชมป์พรายทีวีรุ่นพินเวทวันนี้ปล่อยเวทขึ้นมานะครับชิงรุ่นที่ใหญ่กว่านะครับก็คนราชบุรีซ้อมอยู่เพชรปตอ15 ปีนะครับไปปล่อย 51 ชกมา 40 กว่าไฟนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับก็มีชนะไอ้เจ้าสิงห์ชุมพลชนะท้าชนเล็กและก็ชนะน็อกไอ้เจ้าวันเฮงส่วนตัวผมไปที่ทางฝั่งของน้ำพุด้วยกันครับเก่ากว่าครับ